ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่น โอเค Cannot. Let's go. Have Can go? Can, can, can. โอ้ บรรยากาศเดินทางกลับห้องครับ โอ้ย เสียงสายงานก่อสร้างเขายังไม่เลิกงานเขาทำโอหรือว่าทำกะกลางคืนกันนี่ ตอนนี้เวลาก็ เวลาสิงคโปร์เกือบจะสี่ทุ่มแล้วนะครับสามทุ่มครึ่ง จักรยานกลับไปนอนที่หอพักครับ เลิกงานก็กลับหอพัก ตื่นเช้ามาก็ ปั่นจักรยานมา ดึกแล้วนะครับรถก็ไม่เยอะโอเคอยู่ครับ ถนนทางซอยนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนตอนเช้านะครับตอนเช้าเยอะ ตอนเช้านี่โอ้ลำบากต้องดูดีๆด้วย เพราะว่าตรงนี้สี่แยกสองสี่แยกข้างหน้านี้ไม่มีสัญญาณไฟแดงครับ And go. Okay, no more car. Let's go. Oh, Lord, faster. Go, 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 go.
Yalla, I take video, upload YouTube. I, I take video, upload YouTube.
Compare মানে কম্পেয়ার মানে তুলনা করা। আমরা বাপের সাথে কি করবা না, এটা তুলনা না।
อีกสี่แยกหนึ่งข้างหน้าครับ ผ่านสี่แยกข้างหน้าก็คือมุมที่พักนะครับ อยู่ตรงสี่แยกข้างหน้านี้ก็คือมุมหอพักนะครับผม
না, ওর উদ্দেশ্য যে আমরা যাতে ওর সাথে তুলনা করি, যে ও আগে টাকা নেয় না, পরে নেয়, ও সুপারভাইজার, ও
หอพักด้านนี้จะติดกับถนน International Road นะครับ ในเขตของเทียนเต็กครับ เทียนเต็กดอมอทรี เป็นโซนฝั่งตะวันตะวันตกนะครับ จูลงเวียด ไพโอเนีย จูลงเวียด จะถึงแล้วนะครับ ถึงสี่แยกนี้ก็คืออยู่หอพักตรงตรงหน้านะครับ ที่ไฟเหลืองๆนะครับ ผมก็ถ่ายให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม